สวัสดีท่านผู้สนใจงาน 3D Perspective นะครับ พบกับผมจานแป๊กอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ ได้แนะนำในโหมด Edit ไปนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำต่อ ในโหมดของ Tool นะครับ ในโหมด Tool ที่มีคำสั่งที่น่าสนใจในการทำงาน 3D Perspective ก็เริ่มกันเลยนะครับ 1 ก็คือ การใช้ Isolate นะครับ การใช้ Isolate ก็ คือการซ่อนวัตถุ มาดูวิธีการใช้งานเลยครับ ที่การใช้งานก็ ขอขยายนิดนึงนะฮะ วิธีการใช้งานก็คลิกไปที่วัตถุครับ เราจะเข้าไปใน Tool นี้ก็ได้แล้วก็กด Isolate เกตว่าวัตถุจะหายไปครับ เหลือแต่วัตถุที่เราคลิกเอาไว้ แล้วเราจะเรียกวัตถุที่หายไปกลับมาไงครับ ก็มาดูตรงนี้ฮะ Isolate Selection อะไรเนี่ย Toggle นะครับ Toggle อะไรเนี่ย นั่นแหละ พอไปกดตรงนี้ปุ๊บ วัตถุจะกลับคืนมานะฮะ ก็ไม่ได้เป็นโหมด Isolate แล้ว ก็อันนี้คือวิธีแรกฮะ ส่วนวิธีที่2ก็คือการกดคีย์ลัด Alternate ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็กด Q Queen นะฮะ ราชินี กด Alternate ค้างไว้แล้วกด Q วัตถุก็จะหายไปเหมือนกันฮะ ก็คือคีย์ลัด วิธีการกลับมาก็ กดเหมือนเดิม ปึ๊บ นี่ครับคือการใช้งาน Isolate ครับ อันดับที่2ที่ผมจะแนะนำก็คือ Light Lister ฮะ Light Lister คือการควบคุม ไฟต่างๆในซีนงานนะครับ ว่าเราจะ ให้มันเปิดหรือว่ามันปิด หรือว่าเราจะควบคุม multiplier นะครับ ความเข้มของแสงนะฮะความแรงของแสง ก็สามารถเปิดหรือปิดได้เลยนะ ในกรณีที่เราซีนงานเรามีไฟเยอะๆนะฮะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ครับ ใน Max 2014 เนี่ยจะมี หรือว่า มันจะมี 2 ตัวนะครับ Light Lister ถ้าเราลง V-Ray ไปมันก็จะ ขึ้นมาเป็น V-Ray Lister นะฮะ ก็เราสามารถใช้ V-Ray Light Lister ได้เลย หรือว่าใครจะ ไม่มี V-Ray ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เหมือนกัน วิธีการใช้งานเหมือนกันเลยครับ ผมจะเปิด V-Ray Light Resistor ขึ้นมา ขอลบกันนะครับ ส่วนที่เป็นไฟดำๆเนี่ย ไฟมันปิดอยู่ ถ้าเราติ๊กไป ไฟมันก็จะเปิดขึ้นมาฮะ นี่ครับ ก็ง่าย เปิดปิด หรือว่าเราจะเพิ่มค่า 10ค่ามันก็จะไป รันที่ตัวพารามิเตอร์ของไฟเลยนะฮะ มันก็จะง่ายขึ้น แต่ว่าในการปรับไฟอะไรต่างๆ ก็ต้องไป เข้าไปปรับข้างในอยู่ดี โดยใน Light Resistor เนี่ย ก็จะมีส่วนช่วยเท่านี้ฮะ เปิดปิด เพิ่มค่า ปรับแสง นะครับ เพิ่ม Subdivide Visible นะครับ ก็ประมาณนี้ ที่เราใช้จริงๆมีตรงนี้ on แล้วก็ multiplier temperature แล้วก็ subdivide ครับ โอเคครับ จบเรื่อง Light Resistor ไปนะฮะ ทีนี้เรามารู้จักที่ผมจะแนะนำต่อไปก็คือ โหมด Mirror ครับ การใช้ Mirror ก็ ผมขอ isolate ก่อนละกันปุ๊บ ไปที่ Mirror ครับ การใช้ Mirror ก็คือการ Copy นั่นเอง แต่ว่าจะเป็นการ Copy ใน โหมดที่เป็นแกน x y z นะครับ อย่างเช่น อย่างกาน้ำเนี่ยผมจะ Copy ในแกน y จะกดให้ดูนะครับปึ๊บ ตอนนี้มัน Copy แล้ว อย่างเช่นเคย อย่างที่ในที่เราได้ทราบไป ในคลิปที่แล้วนะฮะ เรื่องของการโคลน ก็ถ้าแต่ตัวนี้มันจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ no clone ก็คือไม่ copy แต่ว่าแค่อยากจะ mirror แค่นั้นแหละ แต่ผมจะ copy ให้ดูดีกว่า เพราะว่าจะอธิบายเรื่อง offset กรณีที่เรา copy นะครับ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้มัน mirror ไปทางตามแนวแกนนะเราก็สามารถทำได้ อย่างการน้ำเนี่ยผมจะ offset ไปสัก2 เมตรนะ น้อยไป กามันใหญ่10 เมตรนะเนี่ยเห็นแล้ว โอเคพอกดพอตามที่เราต้องการก็กดโอเคฮะ ก็จะมีให้เลือกฮะ x y z เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่3ตัวนี้ฮะ ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง ก็สรุปนะครับก็คือ ใช้ประมาณนี้ครับ เนี่ย x y z แกน y แกน z แกน z จะต้องอยู่ใน3มิตินะครับเนี่ย โอเค จบในโหมด Mirror นะครับ คำสั่งต่อไปนะครับใน Tool นะฮะ ก็คือ ทันไหม10 นาที Array นะครับ Array ผมยกไปคลิปหน้าดีกว่าครับ เพราะว่าค่อนข้างยาวครับ โอเค สวัสดีครับ ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ ในโหมด Tool